สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ฝั่งเรามีตัวโหดห้าตัว
เรามีแท้งกี่ตัว
แทงถ้าเกิดเรามีแทงสอง fighter หนึ่ง mage สอง assassin สอง คอปเตอร์ก็เป็น assassin นะฮะก็ฮะ เป็นสาย assassin นะ
หัวสาย สายเวท
assassin ด้วยมันเป็นสายผสมไอตัวนี้ก็เป็นสายผสม ตัวนี้เป็นสายผสมแทงผสม fighter
แล้ว water
fighter มีสายเดียว
What the fuck แล้ว what the fuck
เฮ้ยฝั่งเขาก็โหดนะน่ะ
ไหนอ่ะ อุ๊ยไม่โหดดิ
แต่ฝั่งเราตัวกะโหดเยอะกว่า
เออฝั่งเขาโหดตัวโหดสองตัวเลย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้พวกเราด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา
ของเรามีแจ็ค
อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ
แอลลี่
เลย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
หรือว่า
มาเถอะ
เตอร์เป็นวัตเตอร์ไฟที่เอ็กเป็นวัตเตอร์ไฟ วัตเตอร์ไฟ ตึกออกแล้วนะเวดี้โซ
ก็
ออกออก ออกจริง ออก
มาแล้วครับ บัตเตอร์ผสมบัตเตอร์
เอ๊ะ เอ็กช้าว่ะ
ไปล่างครับไปล่าง
อืม เออมันสายตีป้อมมันเหรอ สาย
ดึงดึง
ตามไปตามไป ตามไปตีป้อมมันตีลูกน้อง โดนเต็มเต็มหัวแต่ก็ยังไม่ตาย อุ้ย
เนี่ยสองตัวรวด ไปเร็วตีป้อม
โจมตี อุ้ย
ลองบัดมาบัดมา
วัดเอ้าพี่ก็เป็นวัดอะ
แต่ skill พี่ยังไม่โหด
What the fuck พี่ก็เป็น what the fuck เขาก็
เออปะแล้วว่าพี่ มาตีนี้ก่อนเนี่ยตีเต่า
อุ้ย what the fuck มาแล้ว เฮ้ยแค่นี้ต้องหนีก็เคย
เราจะการเลยเนี่ย
ก็เคยฆ่า what the fuck ได้แล้ว โอ้ย
โอ้คอปเตอร์ปล่อยว่าวแล้วมั้ง
ไอ้ หัวร้อน
นานแล้วเต็มตัว
มาดิวัตไฟก็มาดิ อืมไม่ได้ปล่อยว่าวแล้ว
โอ้ยมันจะตายแล้วน่ะ พี่ขอฮิวนะ
เฮ้ยนั่นแหละตีป้อมมัน ตีป้อมมันเลย
ยายาคอปเตอร์บัฟอยู่
มา
อ๋อบัตเล่นน้อยบัตเล่นน้อย
ก็ว่ามันจะตายแล้วน่ะ
ไม่ไรหรอก
บัสมา มาตัวตัวกันมาบัส บัสบัสเฝ้าป้อมไปเลยบัส
อ๋อบัตรคอป้อม
บัส บัสเฝ้าป้อมไป บัส บัส อุ้ยบัสจะไฟเหรอบัส มาดิบัสเข้ามาดิ
บัตรมันกระหลวก
เอ้ยบัสแต่บัสฝั่งมันกระหลัวหัวไก่ เฮ้ยใครฆ่าได้แล้ววะ
โอ้ฝั่งเรามาค่าได้สามวะวายอย่างวะนะ
เออ อีเตอร์วัตเตอร์ที่โหลแน่เลย พี่เอกช่วยเท่าไหร่
ยังไม่ช่วยเลย
เตอร์ยังโสนหมดโสนหมด แล้วก็
นี่ skill พี่จะออกลงแล้ว
โอ้ no what the fuck เลย โอ้ยเย้เก็บคิว อุ้ยวัดจะตายแล้วนะวัดวัดตามมาดิวัด
น่า skill พี่มาแล้ว
โอ้ย ฝั่งมันเลือดน้อ
พี่ขอตีป้อมไม่ใช่ก่อน
ย
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ขอดิขอดิ ขอดิขอดิ วัดจะตายแล้วนะวัดวัดวัด วัดวัด วัดอืม อุ้ย ไม่ได้ว่ะ
น่าแต่ก็ได้ช่วยอ่ะว่า
อุ้ย เลือดโหลนั่นเลย ไม่เตอร์ว่าไม่ใช่เตอร์นะ
พี่ต้องพี่ต้องไปฆ่าตัวมั่งแล้วล่ะ นะ อุ้ยบัตมา
เฮ้ยไปแล้ว ไปอุ้ยคลิป มาดิ อุ้ยบัสบัสบัสหนีบัสก่อน บัตเตอร์บัตเตอร์หนี หนีก่อนวะมาดิบัตก็เข้ามาดิบัสบัสบัสเดอบัสเดอ บัสเดอ มาดิถ้าบัสได้โดยคนเดียวครับ
น่า ฆ่าบัตได้เดียวคนเดียวด้วย
เฮ้ยเราเท่ากันเลย
ฝั่งเราตอนนี้มีใครตาย
มาดิมาดิ โอ้ยตายแล้วอ่ะ
ตีป้อมเร็ว
เฮ้ย ตีป้อม ตีป้อมมัน
อืมคันตอนนี้เราชนะขาดร้อยแน่เลย
ป้อมตีป้อม ป้อม เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่ สามสอง หนึ่งศูนย์เย้ skill มาแล้วครับ บอดี้บอดี้ตีป้อมตีป้อมครับตีป้อม ตีป้อมครับตีป้อมอุ้ย มาดิมาดิ มาเด้อ เข้ามาว้าวห้าสามแล้วเว้ย อุ้ยสนามยังดุเดือด
อืม ใครฆ่าได้เยอะสุดวะ โอ้ย มีคนฆ่าได้เจ็ด
ไปศูนย์ ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อมตีป้อม รีบรีบตีป้อมตีป้อมโอ้ยอุ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ my friend เอ้ยพี่เอกไปช่วยเรา ไม่นะ มาดิมาดิอิทนูเหรออิทนู
ตีป้อมเร็วจังหวะนั้นแหละ
ตีป้อมเว้ยไปแล้ว
ตอนนี้ชนะรัว
ตอนนี้ฮะ ขาดลอยครับขาดลอย แล้วป้อมเราแตกยังวะ
ยัง
เคยแตกไหม
ไม่ไม่ไม่เลื่อนไม่ลดเลยซ้ำไป
เออ ฝั่งเราไม่มีใครตายด้วยเลยซ้ำไป ฝั่งมัน อุ้ยตกใจหมดเลย อุ้ยชิปว้าวเอ้ยโดนลม
โอ้บัตเตอร์ไฟกับตายแล้ว
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายพอเตอ ตายแล้ว ตัวนั้นใครจะได้ครับโอ้ย มาซะเลยนะ
โหมีคนฆ่าได้เจ็ด
เออตัวค่าห้าเอง
นี่ฆ่าสามอยู่เลย
ตัวค่าห้าตายถึงช่วยห้า เอ้ยโหคิดว่าตัวร้ายว่าจะฆ่า
มาดิเออฟันแม่ง
เออมาด
ฟันแม่ง
ิเออ
ฟันแม่ง
เออ เออ
อย่า
อย่า
ไปเร็วช่วยช่วยเพื่อนเร็ว
อย่า อุ้ยมาแล้วกำลังไป no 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 what the fuck what the fuck ว้า
โอ้ทำไมนี่แม่งรัดตลอดเลยวะ
เออไม่ชอบรัดอ่ะ ใครว่าใครรัดอ่ะ
นี่ได้ได้คอปเตอร์เร็ว
ฮะ เอาละตีป้อมมัน ป้อมมันจะแตกแล้ว
แตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วเฮ้ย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 
เย
เย้้
ชนะแล้วเว้ย มาต่อไปเล่นแก๊ง
เฮ้ย
อ่าคุณก็สามารถดูแก๊งสตาร์กันได้ที่ช่องนี้นะ
เอา ง่ายดี ใครที่สองครับ
ที่สองพี่เว้ยเอ้ยไม่ใช่อเล็กอเล็กได้ที่สอง
อะไรใคร
ลงมาคอปเตอร์ที่โหลเลยอะ
เหรอ
เออ เออ level up เหรอ อ่าคอปเตอร์ level up ครับ
เอ้าไปดู ดูดูอยู่
เฮ้ยพี่ level up เว้ย
เอาเตอร์ไม่ได้อัพ
อะไร up
เมื่อกี้มันเป็นเฉยๆ
level up ใช่พี่
เออเตอร์ที่โล
พี่ก็จะ up แล้วเนี่ย
เตอร์อัพเป็นว่าตอนนั้นเตอร์เลเวลไหน
อืมสิบแปด
เฮ้ยตอนนี้สิบเก้า
นั่นไง up มาละถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย